สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ หวานมาแล้วนะคะ ก็โอ้โห เมื่อเช้านี้ค่ะ เมาส์นิดนึง ตื่นขึ้นมานะคะ ตกใจหมดเลยคือช่อง YouTube นะคะ ช่องเนี้ย โดน strike ไป2 strike นะคะ โอ้โห ตายแล้ว <laughs> จริงๆแล้วนะคะ ตามกฎของ YouTube ก็คือโดนได้3 strike แล้วก็จะต้องแบบปิดช่องไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่เราตื่นมาเราเห็น2 strike นะคะ ใจหายวาบเลยค่ะ เพราะว่าหวานลงนะคะวิดีโอไปทั้งหมดตอนนี้ 2019 วิดีโออ่ะ แล้วหวานโดน strike เป็นเรื่องไอ้นั่นนะคะ องค์หญิงตัวร้ายนะคะ กับนายองคลักษ์นะคะ My Sassy Princess ของไอฉีอี้ซึ่งหวานนะ เอาจริงๆนะ ไอ้2คลิปนั้นน่ะที่โดนน่ะเป็นคลิปไฮไลท์ที่หวานเชียร์ให้ดูละครของเขานะคะ เพราะว่าน้องหยวนปิงเหยียนแล้วก็เจิงเย่เฉิงแสดงแล้วหวานก็เห็นว่ามันน่ารักดี คือเราก็ชอบนักแสดงแล้วก็ชอบบทด้วย เราก็อุตส่าห์แบบว่าเนาะแบบประทับใจเราก็มาพูดว่ามันมีไฮไลท์นะแบบ นางเอกเขาถึงแม้ว่าจะบุกพระเอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็มีความพัฒนาของบทขึ้นอะไรอย่างนี้นะเขามา strike เราเฉยเลยอ่ะโอ้โหอยากยืมคำพูดของทนายตั้มมาพูดบ้างจังเลยนะคะว่า เนรคุณมากเลยเอาจริงๆค่ะ แต่ละ ก็เลยตอนนี้ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหวานต้องขอโทษด้วยถ้าบางวิดีโอเยอะเลยแหละก็เกือบจะพันวิดีโอนะหวานต้องปิด private ไว้ก่อนเพราะหวานก็ไม่รู้ว่ามันจะมาโดนอันไหนแล้วมันโดนได้อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วง3เดือนนี้90วันนะคะกว่าจะผ่านพ้นในช่วงของที่มันจะ release strike เนี่ย หวานก็ต้องลงอะไรที่ค่อนข้างระมัดระวังในช่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเน้นไปที่ประวัติศาสตร์จีนมากนิดนึงเพราะก็คงไม่มีค่ายไหนมา strike เราโดยที่แบบเขาฟังภาษาเราไม่ออกนะคะคือเขาดูเฉพาะว่าปกมันแบบนี้แล้วด้านในมันน่าจะเป็นมี material ของเขาอยู่ซึ่งเขาก็จะมาแบบอะไรทวงลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ยเนรคุณเรามากเลยเอาจริงๆค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็ปรับตัวได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหวานจะเอาไปลงนะคะละครจีนเอาไปลงรัวๆในช่วง90วันนี้จะไปลงในช่องของขนุนว่าขนุนชอบบายหวานชูก้านะคะหวานก็ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาณช่องนี้อยู่เป็นประจำคือช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เนี่ยก็หวานก็คงต้องรบกวนให้ไปกดตามช่องขนุนว่าขนุนชอบบายหวานชูก้าด้วยนะคะในช่วงนี้เพื่อที่จะได้ดูวิดีโอพร้อมกับภาพประกอบในเรื่องอื่นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ณช่องหลักช่องนี้ก็ต้องแบบ <laughs> เงียบๆค่ะซ่าไม่ได้นะคะเราไปซ่าช่องอื่นเพราะว่าอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็คือหวานยังได้อีก3 strike ค่ะไม่เป็นไรค่ะจัดเต็มไปนะคะ โถถังกะละมังจริงๆค่ะเอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็จะมีคอนเทนต์น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนค่ะเกี่ยวกับว่าเพื่อนๆก็คงได้ยินเรื่องของ สนมแล้วก็ฮองเฮาในราชวงศ์ชิงเนี่ยเขานิยมที่จะใส่ไอตัว ผ้าคลุมที่ทำเป็นเล็บนะคะเหมือนเล็บยาวๆเอาคลุมเล็บไว้นะคะซึ่งก็ดูสวยงามดีค่ะแต่จริงๆแล้วนะมันก็มีอันตรายแล้วก็มีความลับที่แฝงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังค่ะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆนะคะหวานได้มาจากฟอรัมประวัติศาสตร์ที่เขาคุยกันนั่นแหละค่ะบน sohu.com นะคะเขาก็บอกว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าในประเทศจีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันวิจิตรยาวนานมากว่า 5,000 ปีแล้วนะคะแล้วก็เรื่องราวอันรุ่งโรจน์แล้วก็ร่ำรวยเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ได้รับการบันทึกโดยคนในสมัยนั้นแหละคือตั้งแต่นั้นมานะคะซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นวัตถุทางประวัติศาสตร์คือเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ทำให้คนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจประวัติศาสตร์จีนในสมัยโบราณเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักฐานที่มีการเขียนเอาไว้นะคะเพื่อให้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เป็นที่รู้จักแล้วก็เข้าใจมากขึ้นโดยผู้คนทั่วโลกนะคือผู้คนมากขึ้นมากขึ้นจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมของจีนเยอะๆนะคะนี้ในช่วงของ2หรือ3ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เห็นการแพร่ขยายเลยของละครประวัติศาสตร์ของจีนซึ่งเขาก็สนับสนุนเต็มที่นะคะในประเทศจีนเนี่ยซึ่งละครในพระราชวังเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่ผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะบางเรื่องก็จะเป็นละครประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในบริบทของพระราชวังซึ่งก็ค่อนข้างจะเข้มงวดในขณะที่เรื่องอื่นๆก็จะแบบแสดงความเชี่ยวชาญในการแสดงไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือว่าทั้งการต่อสู้แบบฮาเลมนะคะคือวังหลังแล้วก็ความพัวพันทางอารมณ์ระหว่างองค์ชายต่างๆแล้วก็หญิงคนรักที่มีฐานะแตกต่างกันแล้วก็มีอำนาจมาเป็นตัวแปรนะคะทีนี้แม้ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองละครทั้งสองแบบก็คือไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบวังหลังหรือว่าการแย่งอำนาจนะคะมันก็จะต้องอิงประวัติศาสตร์แล้วก็ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มาด้วยค่ะแต่ก็ได้รับความนิยมมากเลยนะคะมากกว่าขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนื่องจากว่าโครงเรื่องมันมีสีสันนะคะแล้วก็สามารถทำให้เรามีความรู้สึกไปกับเขาได้คือรู้สึกรักแล้วก็เกลียดตัวละครที่มีอยู่ในเรื่องนั้นๆค่ะได้อย่างตื่นเต้นที่สุดนะคะก็คือบทละครก็เขียนได้มากจริงๆเพราะว่าในจีนนั้นมี ศักดินาในหลายๆราชวงศ์เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งราชวงศ์ที่ฮิตมากๆเลยที่นำมาสร้างเป็นละครก็คือราชวงศ์ชิงนั่นเองค่ะก็ละครในราชสำนักนะคะของราชวงศ์ชิงเนี่ยมีคุณลักษณะเด่นๆหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเช่นเรามักจะเห็นว่านางสนมในราชวงศ์ชิงจะสวมผ้าคลุมเล็บที่ยาวมากเลยนะคะอันนั้นคือเย็บปักด้วยผ้าที่มีความแข็งแล้วก็ปักให้มันสวยงามค่ะ หากสังเกตดีๆนะคะ พวกเราก็จะเห็นว่าไอ้ยาทาเล็บเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นแค่แบบธรรมดา แต่ว่ามันมีความลับซ่อนอยู่มากมายข้างในค่ะ ก็บางทีเราทราบกันว่านางสนมในวังเนี่ย มีความรุ่งโรจน์มีความร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีโภคทรัพย์มากมายขนาดไหน เราก็ดูได้จากความยาวของผ้าที่คลุมเล็บได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือผู้หญิงในนั้นนะ ในวังก็คือไม่ต้องทำงานหนักอย่างที่คนทั่วไปต้องทำกันทุกวันที่บ้านนะคะ เหมือนชาวบ้านทำดังนั้นเนี่ยจะเรียกได้ว่ามีคำเปรียบเปยว่า 10 นิ้วอย่าได้แตะน้ำแร่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาหมายถึงไอ้เล็บยาวพวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของสถานะของนางสนมด้วยค่ะ คือยิ่งสบายมากยิ่งมีโภคทรัพย์มากก็คือเล็บก็สามารถจะยาวได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบบสัญลักษณ์ที่ทำให้พวกหญิงพวกนี้แตกต่างจากคนทั่วๆไปค่ะนอกจากนี้นะคะทางฮาเลมเนี่ยก็คือวังหลังยังเป็นสังคมขนาดเล็กอีกสังคมหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ จึงมีการจัดลำดับชั้นที่มันแตกต่างกันด้วย แล้วก็ชุดเล็บที่นำมาสวมใส่ให้กับนางกำนันหรือว่าฮองเฮาเนี่ยก็สามารถที่จะแยกแยะสถานะแล้วก็ความเป็นตัวตนของพวกนางได้ด้วยค่ะ นี้ไอ้ผ้าคลุมนะคะ เหมือนกับไอ้แผ่นปิดเล็บที่สวมใส่โดยผู้มีชื่อเสียง แล้วก็นางในที่มีอำนาจเนี่ยก็คือมันจะต้องดีที่สุดเท่านั้นนะคะ ทั้งในแง่ของวัสดุที่นำมาใช้แล้วก็ลวดลายที่ปักลงไปค่ะ ด้วยการตกแต่งวิจิตรนะคะ บรรจงอย่างนี้มันก็เรียกได้ว่าฟุ่มเฟือยสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เงินกันมือเติบมากค่ะสำหรับราชวงศ์ชิงนะคะ นี้สิ่งนี้ก็ทำให้ท่านจักรพรรดินะคะ ก็คือสามารถพอเห็นไอ้ตัวผ้าคลุมเล็บยาวๆเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าโอ๊ย ข้านี่รักเจ้ามากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งได้รับการโปรดปรานมากก็จะยิ่งสบายมากใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไอ้ความงามที่มันมีมากมายของผู้หญิงที่อยู่ในวังหลังของจักรพรรดิเนี่ยมันก็ยากที่จะทำให้จักรพรรดิหรือว่าฮ่องเต้เนี่ยสามารถจะจดจำฮองเฮาหรือว่าพระสนมได้ทุกองค์นะคะจำไม่ได้ทุกคนแล้วค่ะจำได้บางคนเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยมันก็จะมีบางคนที่แม้กระทั่งปีหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ <laughs> โอ้ยอยู่กันยังไงคะผู้หญิงก็คงจะเหี่ยวแห้งไปนะคะ ไม่ได้เจอจักรพรรดิเลยค่ะ ไม่ได้นอนด้วยกันเลยนะคะ บางคนก็ถึงกับต้องรอตลอดชีวิตก็ไม่มาอีกเลยนะคะ ก็คือได้ฟีเจอริงกับฮ่องเต้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้นะคะความลับที่มันมักจะเกิดขึ้นค่ะ เป็นความลับที่น่ากลัวจริงๆนะคะ ในวังหลังก็คือไอ้ที่คุมเล็บเนี่ยแหละค่ะ มันมีหน้าที่พิเศษด้วย มันเป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะคะอ้าวมันเป็นผ้าแล้วไม่เป็นอาวุธ อ๋อ มันสามารถที่จะอาบยาพิษได้นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในสมัยของพระนางซูสีไทเฮานะคะ พระนางได้จัดการสังหารผู้หญิงของฮ่องเต้หลายคน แล้วก็ผู้หญิงของ เหล่าบรรดาที่คนที่นางไม่ค่อยชอบอะค่ะนางก็ส่งนะคะไอ้ที่คุมเล็บที่อาบยาพิษเนี่ยแหละค่ะไปให้ทีนี้มันก็ทำให้ไอ้ยาพิษนั้นนะคะมันซึมเข้าสู่ร่างกายของนางทั้งหลายนี่แหละค่ะที่ใช้ผ้าคลุมเล็บที่ได้รับพระราชทานจากพระนางซูสีไทเฮามานะคะก็เรียกได้ว่ามีไว้เพื่อใช้ ฟาดฟันศัตรูจริงๆค่ะโดยที่ใช้กำลังออกแรงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เขาก็เม้าท์มอยกันในเหล่าของคนจีนว่า มันเกิดอะไรขึ้นในสมัยนั้นนะคะส่วนพวกเราก็คือหวานก็ได้แค่นำมาเล่านะคะเผื่อท่านที่สนใจจะได้ฟังกันค่ะเพราะว่าพวกเราเกิดไม่ทันนะคะแต่หวานฟังเรื่องราวทุกอย่างคืออ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อได้จริงๆเพราะคงจะมีการวางยาพิษกันได้จริงๆนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเอามาใส่เล็บแล้วเล็บเนี่ยเราจะต้องเอามาไอตัวผ้าคลุมเล็บมันจะต้องมาสัมผัสกับผิวหน้าสัมผัส หลายอย่างสัมผัสกับแบบโดยตรงเลยนะคะกับตัวของเราเพราะฉะนั้นถ้ามันมีพิษอยู่มันสามารถทำให้เราตายได้ค่ะโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นการได้ของขวัญจากคนที่เราไม่แน่ใจว่าเขารักเราหรือเปล่านี่เราก็อย่าไปดีใจมากนะคะต้องมีความระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะถ้าได้เป็นผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าเนี่ยถ้าไม่รักกันจริงก็ระวังนิดหนึ่งอาจจะมีพิษก็ได้นะคะอ้าว <laughs> หวานไซโคอีกแล้วนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ย้ำกันอีกทีนึงค่ะว่าสำหรับ ช่องนี้นะคะหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะช่วงนี้หวานจะซ่าไม่ค่อยได้ค่ะคำว่าซ่าของหวานคือหวานไม่สามารถจะลงรูปอะไรในซีรีส์ต่างๆได้เยอะนะคะเพราะว่าต้องถนอมค่ะต้องถนอมช่องไว้จริงๆนะคะเพราะว่าเหลืออีกแค่1สไตล์เท่านั้นเองนะคะแต่เพื่อนๆสามารถจะไปติดตามนะคะคอนเทนต์เรื่องราวของละครจีนพร้อมกับภาพประกอบแน่นๆได้ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะช่องนั้นเรายังได้อีกเต็มที่เลยนะคะ3 strike ไม่กลัวค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ